TPNG ประกาศแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ TOP 5 MUT 2023 หลังแจ๊สซี่ วีนาไม่เซ็นสัญญา ภายหลังจากการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ก็มีข่าวลือออกมาเป็นระลอกว่า แจ๊สซี่ กิรณา รองชนะเลิศอันดับ 1 และวีนา ปวีณา รองชนะเลิศอันดับ 2 ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับทางกองประกวด ซึ่งเป็นการตกลงและพูดคุยจบกันด้วยดีทั้งสองฝ่าย และยังสามารถร่วมงานกันได้ต่อไปในอนาคต ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม TPNG ในฐานะผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด ได้ออกประกาศแต่งตั้งการดำรงตำแหน่งใหม่ของ Top 5 ที่ขยับสาวงามจากตำแหน่งรองขึ้นมา โดยระบุใจความว่าบริษัท TPN Global จำกัด ในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ขอประกาศแต่งตั้งการดำรงตำแหน่งใหม่ของ Top 5 Miss Universe Thailand 2023 ดังนี้ แอน แอนโทเนียล Miss Universe 2023 นาริน ฉัตรละลิน รองชนะเลิศอันดับ 1 Miss Universe Thailand 2023 นิชา นิชาภูโภคะ รองชนะเลิศอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2023 มิน วรวรลัน รองชนะเลิศอันดับ 3 Miss Universe Thailand 2023 เจนนี่ เจนนิเฟอร์ โจน รองชนะเลิศอันดับ 4 Miss Universe Thailand 2023 กองประกวดขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน สปอนเซอร์ สื่อมวลชน และแฟนนางงาม ที่ให้การสนับสนุน TPNG ผู้เข้าประกวด และผู้ดำรงตำแหน่งทุกท่านตลอดมา และหวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนต่อไป ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านร่วมส่งกำลังใจให้กับแอนโทนี โพซิล ตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปประกวด Miss Universe 2023 ณ ประเทศเอลซัลวาดอร์ ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไป